วันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ ความรู้สึกที่เวียนวนของชีวิตคนทำงานและวัยเรียน ในช่วงเย็นวันอาทิตย์ที่แสนจะห่อเหี่ยวและรถติดคุมะ บางคนก็ต้องรีบออกจากบ้านตั้งแต่พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น กว่าจะได้กลับพระอาทิตย์ก็แปะมือกับพระจันทร์เสร็จแล้วคุมะ เหนื่อยแสนเหนื่อยไหนจะต้องรับมือกับลูกค้าเพื่อนร่วมงานหัวหน้าคนใกล้ชิด ที่ต้องทำให้เราเหนื่อยวนลูปไปเรื่อยๆ ไม่มีวันจบสิ้น ทำไมเราต้องอยู่กับชีวิตที่วนเวียนอยู่กันแบบนี้กันนะคุมะ เพราะในทุกๆวันการกระทำย่อมมีความหมายเสมอ เพราะเราทุกคนต่างต้องทำงานเพื่อตัวเองเพื่อครอบครัว เพื่อวิ่งตามหาความฝัน เพราะว่ามีสิ่งเหล่านี้อยู่คุมะ ท่านผู้ชมยังมีเรี่ยวแรงทำต่อไปเรื่อยๆ วันนี้อาจจะหนักเหนื่อย ขอแค่ได้นอน ดูหนังดูซีรีส์ ดูสตรีมเมอร์ที่ชื่นชอบ หรือหากมีใครสักคนที่คอยให้คำปรึกษาแลกเปลี่ยน ได้ระบายความอัดอั้นที่เหนื่อยมาทั้งวัน ก็คงจะสบายใจขึ้นไม่น้อย เมื่อไหร่ที่เมื่อวานคอยฉุดรั้งเราวันนี้คุมะ ไล่ต้อนเราให้จนตรอก และพรุ่งนี้มาเยือน ในรูปแบบของความกังวล แทนที่จะเป็นความหวังคุมะ ทำไมวันจันทร์ถึงห่างไกลจากวันศุกร์ และทำไมวันศุกร์ถึงใกล้กับวันจันทร์ ทำไมท่านผู้ชมถึงเกลียดวันจันทร์ ประโยคนี้ท่านผู้ชมต้องผ่านการพูดมาเป็นร้อยครั้งแล้วคุมะ เพราะว่าวันจันทร์ถือเป็นวันที่เริ่มต้นในสัปดาห์ใหม่ แถมยังเป็นวันแรกที่เริ่มงานหลังจากวันหยุดอีกคุมะ หลังจากหยุดพักผ่อนจากวันเสาร์ถึงอาทิตย์ พอเริ่มงานวันจันทร์เราก็ต้องตั้งหน้าตั้งตารอไปอีก5วันกว่าจะได้หยุดอีกครั้งคุมะ ทำให้ท่านผู้ชมเกลียดวันจันทร์ แต่วันศุกร์นี้กลับให้อารมณ์ที่ต่างกัน เพราะนับเป็นวันสุดท้ายของการทำงานในสัปดาห์นั้น และเป็นวันที่สามารถปล่อยตัวปล่อยใจไปกับงานได้ เพราะอีกไม่กี่ชั่วโมงเราก็จะได้หยุดพักผ่อนกันแล้วคุมะ สุดท้ายนี้อาการเกลียดวันจันทร์อาจต่อเนื่องมาจากอาการกลัววันอาทิตย์ สิ่งที่ควรทำคือ พยายามทำให้วันอาทิตย์เป็นวันที่พักผ่อนอย่างแท้จริงคุมะ ไม่ทำงานบ้าน ควรหากิจกรรมที่ท่านผู้ชมชอบ เพื่อให้รู้สึกว่าพักผ่อนทั้งร่างกายและจิตใจ ลดความกังวลไม่คิดล่วงหน้าไปว่าพรุ่งนี้คือวันจันทร์ ท่านผู้ชมอาจจะเจอปัญหาอื่นๆตามมาได้คุมะ ปัญหาคือปัจจุบันสังคมผลักให้เราต้องใช้ชีวิต2โหมด โหมดทำงานและโหมดพักผ่อน ถ้าการทำงานสามารถชดเชยเวลาทำงานทั้งหมดในการพักผ่อนในวันหยุดได้ อาการเกลียดวันจันทร์ก็จะไม่เกิดขึ้นคุมะ หรือแท้จริงแล้วท่านผู้ชมไม่ได้เกลียดวันจันทร์ ต่อให้ไม่เป็นวันจันทร์หรือจะเป็นวันไหนๆ มันก็เหมือนกันหมด ไม่ได้ต่างกัน แต่ขอให้รู้ไว้ว่าทุกการเติบโตย่อมปลดหลังเสมอคุมะ ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้า โยโรชิกุ โอเนไกชิคุมะ